ทีนี้เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยเรื่องของการแย่งฐาน คะแนนที่เป็นฐานเดียวกันเนี่ย
ครับ
มันน่าสนใจโดยเฉพาะศึกเมืองหลวงในกรุงเทพมหานคร
ครับ
เพราะว่ากรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 นั้นเนี่ย อันดับหนึ่งจริงคือพลังประชารัฐ
ครับ
แต่อันดับ2อันดับ3เนี่ยได้สสได้ที่นั่งเข้าเท่ากันก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล
ครับ
และที่น่าสนใจตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่พรรคก้าวไกลตอนนั้นคือพรรคอนาคตใหม่
อ่า
พรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นเนี่ยได้คะแนนรวมสุทธิของคนกทมเนี่ย
ครับ
สูงที่สุดนะ
อ่า
สูงที่สุดดังนั้นเรามาไล่ดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นว่าสนามเลือกตั้งกทมถ้ามันเกิดการชิงดำกันแบบนี้
ครับก็ปี62เนี่ยมี30 เขตนะครับแล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด33เขตก็คือเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ3เขตด้วยกันถ้าเจาะลงมานะครับที่น่าจับตาเนี่ยก็คือ2พรรคนี้ละฮะก้าวไกลกับเพื่อไทยนี่คือการชิงดำกันชัดๆนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้สสได้เก้าอี้ในกทมเนี่ยอย่างละ9ที่นั่งเพื่อไทยก็9ก้าวไกลหรือว่าอนาคตใหม่ตอนนั้นก็ได้9ที่นั่งเหมือนกัน แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูผลการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี62ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่พรรคอนาคตใหม่เนี่ยเขาได้กระแสความสดใหม่ของคุณธนาธรคุณปิยบุตรคุณช่อพรรณิกาเนี่ยแหละครับ ก็สามารถจะกวาดที่นั่งสสกทมได้ทั้งหมดเนี่ย9คนนี่
ครับ
การเลือกตั้งครั้งนั้นเรียกได้ว่าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยชนะคะแนนโหวตรวมจากคนกทมมากที่สุดนะครับถ้านับเป็นคะแนนเนี่ยได้ 804,217 คะแนนพลังประชารัฐได้สสมากกว่าก็จึงได้12ที่นั่งนะครับแต่ว่าคะแนนรวมเนี่ยได้ 791,821 คะแนนส่วนพรรคเพื่อไทยได้สส9คนเหมือนกับอนาคตใหม่ แต่ว่าได้คะแนนโหวตนะครับเป็นอันดับที่3ก็คือ 604,661 คะแนน ไล่มาที่กระแสของพรรคเพื่อไทยครับปัจจุบันนี้ที่เลือกดันคุณอุ๊งอิ๊งนะครับลูกสาวของคุณทักษิณเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำนะฮะ ก็ เรียกว่าก็ได้กระแสจากคนรุ่นใหม่ไปพอสมควรแต่ทีนี้ในสนามเลือกตั้งสสกทมครั้งนี้ก็อาจจะวัดได้จากการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมา
ครับ
ที่เพื่อไทยเนี่ยกวาดเก้าอี้สก ในกทมนะครับได้แบบแลนสไลด์
ครับ
ถึง 20 ที่นั่ง ได้เสียงโหวตเนี่ย 629,000 คะแนนพรรคก้าวไกลได้สก14 ที่นั่งครับได้เสียงโหวตรวม 485,836 คะแนนครองอันดับ 2 ในสภากทมครับ ปรากฏการณ์นี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงภาพสนามเลือกตั้งกทมในครั้งนี้นะครับที่จะกลายเป็นศึกชิงดำระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นการแข่งขันกันเองแล้วครับในซีกของฝ่ายค้านที่ประกาศตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับโดยต่างฝ่ายก็ต้องพยายามรักษาฐานเสียงในเมืองหลวงของตัวเองนี้ให้ได้เพราะสนามเลือกตั้งของเมืองกรุงครั้งนี้สองพรรคก็ประกาศกันหนักแน่นว่าขอปักธงสสทั้ง33เขต
คือจริงๆเนี่ย เรายกสองพรรคเนี่ยมันไม่ได้มีสองพรรคนะ
ครับ
คือแต่ว่าสองพรรคนี้เป็นสองพรรคที่ตัดคะแนนกันเองแต่อย่าลืมนะครับมันยังมีพรรคพลังประชารัฐที่มีลุงป้อมหรือว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นแกนนำคนนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกเนี่ยว่าปี62เนี่ยได้ที่นั่งมาถึง12เก้าอี้
ใช่ใช่ฮะ ครับ
ดังนั้นเนี่ยการทำคะแนนนะฮะการรักษาพื้นที่ก็น่าจะยังคงมีผลอยู่บ้างนะครับสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็เขาบอกว่าคุณลุงป้อมบอกว่าขออย่างน้อยก็ได้เท่าเดิมถ้าได้มากกว่าคือกำไร
ใช่ครับหรือแม้แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าลุงตู่เนี่ยครับที่มาอยู่ในนามพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเวลานี้ก็ต้องบอกว่ากระแสตอบรับลุงตู่ fever เนี่ยนะ บางคนบอกไม่มันหายไปแล้วลุงตู่ fever แต่ถ้ามองให้ดีเนี่ยหลังจากที่เริ่ม พรรคไทยสร้างชาตินั้นเนี่ยนะครับรวมไทยสร้างชาตินั้นเริ่มที่จะทำพื้นที่เนี่ยก็จะพบว่ากระแสลุงตู่เนี่ยก็เริ่มที่จะกลับมานะครับคนก็จะพูดถึงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเนี่ยบรรดาคนที่เขาบอกว่าลุงตู่นั้นเนี่ยมีความซื่อสัตย์รักสถาบันเป็นตัวที่จะเรียกคะแนน พรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ของคุณจุรินทร์เองนะครับวันนี้ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าสนามกทมครั้งที่ผ่านมานั้นเนี่ยอาจจะสูญพันธุ์
ไม่ได้เลย
เมื่อปี 62 แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาก็มั่นใจเขาก็ประกาศนะ
ครับ
ว่าเขาจะกลับมาทวงพื้นที่เขาก็ได้คุณสุชัชวี
อืม อื
นะครับ
ม
อดีตผู้สมัคร
ผู้ว่ากทม
ผู้ว่ากทมเขาก็ได้คะแนนมาพอสมควรแล้วมาจับมือกับคุณวัฒนยาวงศ์โอภาสีมาดามเดียนะครับเพื่อที่จะเรียกฐานคะแนนคนรุ่นใหม่ให้กับประชาธิปัตย์เนี่ยในการที่จะดึงคะแนนกทมขึ้นมาก็เป็นคู่แข่งสำคัญ
ครับ อืม อืม อืม
อีกพรรคหนึ่งครับที่มาแรงแล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะปักธง
อ่า
ในกทมให้ได้ครั้งนี้
ครับ
พรรคภูมิใจไทย
ใช่ครับก็คราวนี้เนี่ยนะฮะก็ได้คุณบีพุทธิพงษ์ปุณกัน
ครับ
อดีตสสบัญชีรายชื่อจากพลังประชารัฐนั่นแหละครับไปอยู่กับพรรคได้สำเร็จนะครับก็หวังว่าคุณบีพุทธิพงษ์เนี่ยจะสามารถนำลูกทีมนะฮะอดีตสสกทมแล้วก็คนที่มีชื่อเสียงที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยลงสู้ศึกวัดดวงกันนะฮะว่าจะคว้าเก้าอี้สสมาได้กี่ที่นั่งเพราะว่าเอาจริงๆแล้วในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาภูมิใจไทยเนี่ยไม่ได้ส่งนะฮะ
ครับ
การเลือกตั้งในกทม.